สวัสดีค่ะ วันนี้ใบตอง Little Duck จะพาทุกคนไปเที่ยวที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทกันแล้วนะคะ ที่นี่จะอยู่บริเวณเหนือเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จากตรงนี้จะมองเห็นวิวทั้งรีสอร์ทสวยงามมากๆเลยค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ของทางรีสอร์ทก็จะพาพวกเราไปยังห้องพักที่เราจองไว้นะคะ สำหรับห้องพักของที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแพบนน้ำนะคะ แต่ก็จะมีห้องพักที่อยู่บนบกด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับคนที่เมาเรือ หรือไม่ชอบความโคลงเคลง แนะนำให้เลือกห้องโซนที่อยู่บนบกนะคะ ตอนที่ใบตองไปเที่ยวที่นี่เป็นราคาโปรโมชั่น ผู้ใหญ่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อคน เด็ก ห้าร้อย บาทต่อคน แนะนำให้ติดต่อสอบถามโดยตรงกับทางรีสอร์ทได้เลยนะคะ เดี๋ยวใบตองจะทิ้งลิงก์เพจ Facebook ของทางรีสอร์ทไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าราคาในแต่ละช่วงของปีก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ โดยในราคานี้นอกจากห้องพักแล้ว เรายังได้อาหารเช้า อาหารมื้อเย็น สามารถเล่นสวนน้ำของทางรีสอร์ทฟรี พายเรือคายัก โดยปกติจะมีล่องแพเปียกด้วยนะคะ แต่เนื่องจากโควิด ก็เลยต้องงดกิจกรรมล่องแพเปียกไปก่อนค่ะ ภายในห้องก็จะมีราวแขวนผ้า ไม้แขวน กระติกน้ำแข็ง กาน้ำร้อน ตู้เย็น และเครื่องแป้ง ไดร์เป่าผม แก้วน้ำ สองเตียงคู่และสองเตียงเดี่ยว นอนได้หกคนค่ะ เปิดประตูห้องออกมาก็จะเจอกับวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้ก็จะเห็นทั้งวิวภูเขา แล้วก็เห็นสวนน้ำด้วยค่ะ ระเบียงมีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีโต๊ะกินข้าวสำหรับนั่งกินเป็นครอบครัวได้ และมีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวด้วยนะคะ ที่แพแต่ละหลังก็จะมีเสื้อชูชีพไว้ให้นะคะ ซึ่งทุกคนจะต้องสวมเสื้อชูชีพก่อนที่จะลงเล่นน้ำทุกครั้งนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ จะมีสบู่และแชมพูไว้ให้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เรามาชมวิวบริเวณแพปลาคาร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนก่อนเลยนะคะ จากบนนี้เราสามารถเห็นวิวของเครื่องเล่นในสวนน้ำได้นะคะ ซึ่งสวนน้ำที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทก็จะมีเครื่องเล่นอยู่หลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสวนน้ำสำหรับเด็กค่ะ ตอนนี้ใบตองพาลงมาดูสวนน้ำเด็กแบบใกล้ๆกันเลยนะคะ ความลึกของระดับน้ำประมาณหัวเข่าค่ะ ดูท่าทางแล้วทริปนี้ใบตองเล่นไม่หยุดแน่นอนเลยค่ะ ถึงเวลาเล่นของใบตองแล้วค่ะ ใบตองชอบวิ่งบนแผ่นโฟมลอยน้ำมากๆเลยค่ะ มองไกลๆแล้วเหมือนจะง่าย แต่พอวิ่งจริงๆอ่ะล้มหงายไปหลายครั้งเหมือนกันค่ะ ใบตองเปลี่ยนมาเล่นสวนน้ำเด็กบ้างนะคะ มีสไลเดอร์หลายอันน่าสนุกมากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะใบตอง
สนุกมากเลยค่ะ วิ่งวิ่งวิ่งไม่หยุดเลย
วิ่งตรงไหนไหนชี้
เนี่ยวิ่งตรงนั้นไปหาตรงนี้ไปถึงตรงนู้นไปถึงตรงนี้ไปถึงตรงนั้น วิ่งทั่วโลกเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ เหนื่อยมากแต่สนุกเสียวมากเสียวตกน้ำ ตอนนี้เป็นบรรยากาศในช่วงกลางคืน ใบตองกำลังเดินจากห้องพักไปทานอาหารเย็นที่แพปลาคาร์ฟค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือแพปลาคาร์ฟนะคะ ซึ่งใครที่มาพักที่อนันตาพลาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องมานั่งทานอาหารที่นี่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของทางอนันตาเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวอาหารแต่ละตัวจะมีน้ำอยู่ด้านล่าง โต๊ะทานอาหารจะเป็นกระจกใส ทำให้เราสามารถมองเห็นปลาคาร์ฟที่อยู่ใต้โต๊ะอาหารระหว่างที่เราทานอาหารไปด้วยค่ะ อาหารเย็นวันนี้มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้รวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อแล้วนะคะ สำหรับข้าวสวย ข้าวผัด และน้ำเปล่าสามารถจำได้นะคะ ส่วนกับข้าวจะไม่สามารถจำได้นะคะ นอกจากบรรยากาศจะดีสุดๆแล้วนะคะ อาหารที่นี่ยังอร่อยด้วยค่ะ อร่อยแค่ไหนถามใจดู กินกันเกลี้ยงเลยค่ะ ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วค่ะ ใบตองก็มาทานอาหารเช้าตรงแพปลาคาร์ฟเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องดื่มร้อน พวกชา กาแฟ ไมโลให้ชมกันด้วยนะคะ บริเวณด้านข้างก็จะมีร้านขายของชำอยู่ด้วยนะคะ อาหารเช้าจะจัดมาเป็นเซตนะคะ เราก็จะแจ้งจำนวนให้กับพี่พนักงาน แล้วไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ เซตอาหารเช้าก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่อิ่มสามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ หลังทานอาหารเช้าเสร็จ ก็นั่งดูวิวฟินๆต่อเลยค่ะ เช้าวันนี้อากาศดี แดดไม่แรง เดี๋ยวใบตองจะพายเรือคายัคค่ะ จุดที่มาลงเรือคายัคจะอยู่ใกล้ๆกับจุดทานอาหารนะคะ ซึ่งเมื่อเราพายไปแล้ว สามารถที่จะเอาเรือไปผูกไว้ที่แพที่เราพักก็ได้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะมีพี่พนักงานลากกลับไปที่เดิมให้ค่ะ ใบตองชอบพายเรือคายัคมากๆเลยค่ะ สนุกมาก พายจนปวดแขนไปหมดเลยค่ะ และนี่ก็คืออาหารเย็นในคืนที่สอง บอกเลยอร่อยทุกเมนูค่ะ ทานอาหารไปนั่งมองปลาไปด้วยเพลินๆค่ะ ทำให้อยู่ พูดแล้วไม่ตอบได้ไหมมันจับกินเลยนี่ ก่อนที่จะเช็คเอาท์ใบตองก็แวะมานั่งคุยกับปลาก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ
อ้าวตามมาทำไม ไม่ตามมา ไม่ตามมา ฮัลโหล ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่มีปลาทองด้วย ปลาสีทอง อ้าวฮัลโหล
สำหรับทริปนี้ที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทก็จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องใบตอง Little Duck ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย